สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอวิธีนำข้อมูลที่รวบรวมและสำรวจให้มาอยู่ในรูปแบบของแดชบอร์ดค่ะ ซึ่งประเด็นที่เราสำรวจในวันนี้คือ ปัญหาเรื่องมลพิษทางน้ำค่ะ
เรามาเข้าสู่ขั้นตอนการทำแดชบอร์ดกันค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เมื่อเราเข้าไปที่อินเทอร์เน็ต ให้เราค้นไปที่เว็บไซต์ Open Government Data of Thailand ค่ะ จากนั้นเว็บก็จะขึ้นชุดข้อมูลต่างๆ มากมาย ให้เราเลือกอันที่เราต้องการได้เลยค่ะ เมื่อกดเข้าไปแล้วนะคะ จะมีแถบให้ดาวน์โหลด เราสามารถดาวน์โหลดข้อมูลได้เลยค่ะ
หลังจากนั้นนะคะให้เราเปิดโปรแกรม Excel ค่ะ แล้วนำเข้าข้อมูล ซึ่งจะขึ้นเป็นตารางดังนี้ ให้เราปรับแต่งตารางหรือลบแถวที่ไม่เกี่ยวข้องกับข้อมูลออกได้เลยนะคะ เมื่อปรับแต่งเสร็จแล้ว หากเราจะนำไปแก้ไขในโปรแกรมอื่น ๆ ให้เราบันทึกไฟล์ในรูปแบบของ CSV ค่ะ แต่กรณีของเราเราทำใน Excel ต่อ เราสามารถกดที่หน้าแทรก ซึ่งจะมีแถบแผนภูมิให้ เราสามารถเลือกรูปแบบแผนภูมิที่เราต้องการได้เลยนะคะ
โดยแผนภูมิที่เราจะเลือกนะคะ จะเป็นแบบแท่ง แบบวงกลม และแบบเส้นค่ะ
ที่เราเลือกแผนภูมิแท่งทำให้เห็นความผันผวนของข้อมูล ช่วยเปรียบเทียบจำนวนเปอร์เซ็นต์หรือจัดอันดับได้ แผนภูมิวงกลม เพราะเหมาะกับการนำเสนอข้อมูลที่มีส่วนประกอบย่อยรวมกันเป็นส่วนใหญ่ และแสดงสัดส่วนของข้อมูลได้ชัดเจน และแบบเส้นช่วยให้เห็นแนวโน้มของการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาใดเวลาหนึ่งค่ะ และนี่คือ Data Visualization ในรูปแดชบอร์ดของพวกเราค่ะ
ปัญหามลพิษทางน้ำ กลุ่มของเราเล็งเห็นถึงความสำคัญของแหล่งน้ำ เพราะภายในมหาวิทยาลัยขอนแก่นและรอบๆมีแหล่งน้ำมากมาย ไม่ว่าจะเป็นบึงสีฐาน สระพลาสติก บึงหนองแวง อ่างเก็บน้ำกัลปพฤกษ์ สระน้ำต่างๆ บริเวณแปลงเกษตร ซึ่งแหล่งน้ำแต่ละแหล่งต่างมีความสำคัญทั้งในการใช้อุปโภคบริโภค เป็นที่อยู่อาศัยของพืชและสัตว์น้ำ เพราะฉะนั้นทุกคนจึงควรตระหนักถึงความสำคัญของแหล่งน้ำ เพื่ออนุรักษ์และจัดการทรัพยากรน้ำให้ยั่งยืน
สำหรับวันนี้กลุ่มของพวกเราขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ